กี่ชั่วโมงแล้ว <laughs> นะครับ เชิญเลยครับเข้ามาเลยครับ นะครับ
บอกมีเมียแล้วไม่ทันแล้ว
อ่านี่ของใครครับ เจมบอกสิบบาทค่าไทยครับใช่ไหม
ป่าอยู่เก็บได้อยู่ป่าไผ่
อ๋อป่าไผ่นึกว่าค่าไทย นะครับ
ใช่คนนี้ไหมครับที่ขโมยไผ่มา
หูหาเงินเขาเรียกหูหาเงิน นะครับ ติดเชื้อเซตันมา จอมสร้างภาพ <laughs> เอาไม่ว่ากันนะเราไปแซวครับนะครับใครที่นับหนึ่งยืนขึ้นครับ นะครับ เนาะ ทีมงานเราสี่คนเนาะ หนึ่งสองสาม
สี่ทั้งอาจารย์ครับ
อ๋อ ลืมนับตัวเองว่ามันหายไปไหนคนหนึ่ง นะครับเอาอยู่นี่นะครับสี่คนนะครับ หัวหน้าหวังจะเป็นทีมที่หนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้เนาะทีมที่หนึ่งจะอยู่ในป่าสะเดาชะอมไร้หนาม ส่วนหัวหน้ากบก็จะอยู่ที่ตรงข้ามป่าชะอมเป็นสาวรสบูนาย นะครับส่วนสำลีก็จะอยู่ในเรือนขายต้นไม้เพาะชำ นั้นวันนี้เราจะให้ หัดตอนสะเดา หรือหัวหน้าสมหวังอาจจะให้ตอนชะอมอะไรก็เรื่องของเขาเนาะ พอกลุ่มที่หนึ่งอยู่กับหัวหน้าสมหวังเสร็จปุ๊บก็จะต้องไปกลุ่มที่สองคือหัวหน้ากบ เนาะก็จะต้องไปตอนสาวรส สำลีก็จะชำนี้เราจะให้ชำโอ้ลืมบอกไปเนาะ เราจะให้ชำชะอมไร้หนามกับ เสา มอน เชียงใหม่ บอกให้เอาหมอนลูกยาวแล้วทำไมเอาหมอนเชียงใหม่ บอกให้เอาหมอนลูกยาวใช่ไหม
พูดจบจบทั้งมันตอนนี้ก็จบไปแล้วเนาะคนหนึ่งเชียงใหม่คนหนึ่งบุรีรัมย์
ไม่ใช่ที่ผมบอกให้หมอนลูกยาว เนี่ยฮะทีมงานผมดีอย่างเงี้ยนะฮะอยู่กันมาหลายปีแล้วนะแต่ผมเนี่ยไม่จำ เมื่อกลางวันไปดูด้วยนะขี่จักรยาน เสือกไม่ถาม เดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวคอยดู นะ เนาะเราก็จะมีชำทั้งหม่อนทั้งชะอมไร้หนามเวลาชำเนี่ยเราก็จะมี ดินใส่ไปส่วนหนึ่งแล้วตรงกลางเราจะใส่ทราย นะครับแล้วก็จะเราก็จะทำเบ้าลงไปแล้วก็กิ่งตรงนี้ชำก็ใส่ทรายมันจะช่วยให้ออกรากเร็วขึ้นนะฮะเราจุ่มน้ำยาเร่งรากเขาหน่อยแล้วชำมันก็จะออกรากดี นะครับพอชำเสร็จแล้วเราเขาจะมีถุงให้เนาะเตรียมถุงหุ้มไว้ให้ไหม แต่ไม่ได้เตรียมใช่ เอาเอาไว้แล้วนะครับ งานนี้จะจะจะเอาสองเด้งนะครับอ่ะนะครับทีนี้พี่น้องทำเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าให้ดีเนี่ยอย่าเพิ่งรดน้ำ พรุ่งนี้ท่านกลับไปถึงบ้านแล้วค่อยไปรด นะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าท่านรดไปเลยเนี่ยมันโยกเนาะมันคอน นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปถึงบ้านมะรืนก็ได้ค่อยรดรดให้เปียกเอาออกจากถุงก่อนเนาะรดให้เปียกแล้วรอมันจนสะเด็ดน้ำเอากลับใส่ถุงแล้วผูกปากเหมือนที่สลิดตะกี้นี้จำได้ไหมเออนะครับแล้วรอจนมันแตกยอด เปิดถุงรดน้ำไปหน่อยแล้วผูกต่อ จนมั่นใจว่ามันออกรากแล้วก็ออก อันนี้คือของใครของท่าน เอากลับบ้านไปเลย นะครับ เนาะแล้วฐานที่สี่
ได้หม่อนคนละสองกิ่ง ได้เอ้ยได้หม่อนคนละหนึ่งกิ่ง ได้ชะอมคนละสองกิ่ง
ชะอมไร้น้ำสองกิ่งเนาะ นะครับชะอมไร้น้ำคือสองกิ่งชำในถุงเดียวกันทำไมไม่ชำแยกถุงตายทั้งคู่แหละชำถุงเดียวกันก็ตาย เอาไม่ใช่ทำให้มันรอดนะครับเนาะส่วนฐานฐานที่สี่ฐานสุดท้ายคือฐานเสียบก็คือผมเองนะครับ ฉะนั้นฐานที่หนึ่งเสร็จก็ไปที่สองสองเสร็จก็ไปสามสามเสร็จก็ไปสี่สี่ก็มาหนึ่ง จำได้เนาะ
วนกันวนกันครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะมาถามผมว่าจะไปฐานไหนต่อครับ แล้วคุณอยู่ฐานไหนไม่รู้เลยครับตอนนี้มั่วแล้วครับ แล้วจะให้ผมตอบยังไง นะ ทุกชุดไม่ได้หมดนะครับอันใครที่นับหนึ่ง
ไปข้างหน้า
ตามหัวหน้าสมหวังไปเลยครับ
อ้าว
ไปนะหวังนำหน้าเลยครับไปครับนับหนึ่งครับ
อ้าวอ้าวใครเอาครีมใครมีครีมแล้วก็เอาไปด้วยนะครับเนาะ
นับหนึ่งครับไปเลยครับ
มันจะใช้ครีมตัวเองครีมกันแดดด้วยนะ
อ่ามีให้อันหนึ่ง
นับหนึ่งลงเลยครับนับ
นะครับ
เอาจะไม่ได้เอาไปมา
หนึ่งตอน
ใครที่นับสองยืนขึ้นครับ
ถ้าใครที่มีไม่ได้ใช้ที่พับไปก่อนเนาะเพราะว่าไม่มีมันมีพับไปใช้
ใครที่นับสองยืนขึ้นครับอ้าวตามหัวหน้ากบไปครับ
ถ้าถ้าสามนาทีไปก่อนก็อย่าลืมนะครับเด้อ
นับสองตามที่กบเลยครับ